เฮ้ย ถามจริงไม่ออก What โอ้โหแล้วเล่นโคตรดีฟลึกสุดๆมาแล้วโอ้โหโอ้โหคืออะไรอ่ะลึกไปไหมอ่ะ บางทีก็ลึกไปไหมล่อซักการันตีใหญ่ผมหมดเลย
この姿を初めて目にして。
งั้นก็ไปเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมลุย ดูซิว่าจะออกให้ไหมก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะว่าผมจะหลุด rate เนี่ย แต่ผมเชื่อว่าเหมันใจดีกับผมเว้ยเหมันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังนะครับผมไปกันต่อที่ multi ที่2นะฮะ ยังไม่ออกเว้ย จะเอาการันตีให้ได้เลยใช่ไหมเกมนี้อ่ะ multi ที่3นะครับผมท่านผู้ชม ไป loading เมื่อกี้ loading นะเมื่อกี้ loading นะ loading แสดงว่าได้เปล่า มาแล้วเหมันด้วยใช่ไหม yes ขอบคุณมากผมเกือบเสียเพชรแล้วตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะถ้าหลุด rate ขึ้นมากูทำไงดีวะเนี่ยกูต้องใช้เพชรในดีที่เหลือกูเปิดใช่ไหมก็ได้แล้วนะครับผมเดนเดลเนาะ อุ้ยโอ้โหมา2โอ้โหทาวเลสไม่ได้ใช้อะดิโตถ้าเป็นพวกเนฟทีสอะไรอย่างเงี้ยยังได้ยังใช้ได้ไงเนฟทีสนะครับผมแต่แบบทาวเลสก็ได้ว่าเอ้ย2ทองเว้ยท่านผู้ชมเอ้ยดูดีนะเนี่ย ก็มาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ไป โอ้ขอร้องละได้โปรด
えええええええ。
Nice.
ขอบคุณมากเกมขอบคุณมากมาแล้ว multi แรกเปิดมาแล้วแตกลุงแตกม่วงโอ้โห มา ดูสิใช่ไหมฮินาตะหรือเปล่านะครับผมถ้าใช่เนี่ยอีก5 multi ฟรีที่เหลือเนี่ยยกให้อุยเลยนะเว้ยท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะครับผมว่าใช่ฮินาตะหรือเปล่านะครับผมเปิดคลิปมาก็ดีแล้วไงวันนี้โอ้โหขอร้องนะฮินาตะได้โปรดละ ตัวที่9นะครับผมอยู่ลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค มาขอร้องขอให้ใช่ทีเถอะวะจริงๆให้อะไรผมบางอย่างให้ผมเหอะจริงๆบัวคายเล่นผมไปเยอะแล้วขอร้องมันถึงเวลาที่ควรให้แล้วเว้ยจริงๆได้โปรดละ นะ ถ้าฟังผมอยู่แล้วก็ให้ฮินาตะผมมาได้แล้วนะครับผม โอ้โห มาเว้ยโอ้โห บอกแล้ว multi แรกมันยังไงไม่ได้ยากโอ้โหขอบคุณมาก ในที่สุดก็ให้กูสักทีโอ้โห ขอบคุณที่ไม่หลุด rate ด้วยเยี่ยมโอเคแสดงว่าไอ้ multi ที่เหลือเนี่ยนะครับผมเอาไปให้อุยเลยดูซิว่าจะออกให้ได้หรือยังนะครับผมฮินาตะมาขนาดนี้แล้วอุ้ยถึงคิวของเธอตาของเธอแล้วที่ต้องออกให้ผมนะครับผม มามันมามากมันเปิดมาดีอย่างนี้ก็ต้องต่อสิครับรออะไร มาอุ้ยขอร้องนะออกให้หน่อยนะครับผม ไป มาติดกันเลยได้ไหมแบบสองทีแล้วมาติดกันเลยอ่ะ โอ้ยหวังเยอะไปเหรอ คือถ้าได้สองมาติดนี่คือมันก็เยอะเกินไปจริงๆนั่นแหละนะครับผมแต่ก็ขอให้ได้อุยนะเอาจริงๆนะ ขอร้อง หลังจากนี้แหละของจริงผมบอกเลยหลังจากนี้เพชรที่เหลือกับ multi ที่เหลือเนี่ยผมหวังว่าอุยจะออกให้ผมนะครับผม
ゲヘナ学園。
วันนี้ happy แล้ว
ごきげんよう。
วันนี้ happy แล้วนะครับผมอย่างน้อยก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวและอีกตัวหนึ่งนั่นคืออุยนะครับผม
試練が怖い。ゲヘナ学園、給食。ごきげんよう。
โอ้ยและหลังจากตู้นี้ไปนะครับผม
物語。
อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าจะเป็นตู้ของใครนั่นคือฮานาโกะนั่นเองตู้ฮานาโกะมาก็ต้องจัดอยู่แล้วนะครับผมไม่เปิดหาไม่ได้มันของมันต้องมีนะฮะ
ミレニアム学園。説明や解説が夢
และผมก็จะมีเพชรเปิดหรือเปล่าจริงคำถามคือผมจะมีเพชรเปิดเหลือหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาดูกันตรงนี้แหละนะครับว่าอุยจะให้ผมก่อนจะเสียเพชรหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมไป multi ที่3ในคลิปนี้นะครับลุย ต้องมาได้แล้วอุยจริงๆไอ้ทำไมหยิบแฟ้มฟ้ามาวันนี้แฟ้มฟ้าอีกแล้วอ่ะ มันฟ้าได้ทุกวันเลยเนาะ โอ้ยฟ้าอีกแล้ว เฮ้ย ดีๆหน่อยดิ
飲めないで。
ฮินาตะอุตส่าห์ออกให้ง่ายขนาดนี้แล้วนะ
お会いできて嬉しいです。
ทำไมอุยมันไม่เคยออกให้ง่ายเลยวะกูถามหน่อย
自警団任務の延長ですね。
ทำไมอ่ะ
本 の中の 物語。
for what for real something please ได้โปรด
空あがねです。
ขอร้องบางอย่างทีเถอะ
試練が怖いとき、怪我をされた方はいらっしゃいます。
เฮ้ย รู้สึกว่าอุยออกยากมากเลยนะฮินาตะคือแบบให้เลย
自警団任務の延長です。
multi แรกกูจบเลยไม่ต้องคุยกันเลยไม่ต้องคุยให้มากความคือออกให้ง่ายมากนะฮะ อ่ะ multi ที่4นะครับผมในคลิปนี้ไป มาได้ยังมาได้ยังต้องมาแล้ว
ね。
เอ้ย เอาอีกแล้วโอเคฟ้าอีกแล้วนะฮะ ฟ้าอีกแล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
Fake มันมา fake มันมา fake 7ตัวที่7โอเค ลุ้นกันอุ้ยและจบเลยแล้วเราจะไม่เสียเพชรเลยสักเพชรหนึ่งเลยนะครับผมในคลิปนี้ขอให้ใช่เพราะผมอยากเสียเพชรจริงๆผมจะเก็บเพชรที่เหลือไว้เนี่ยเปิดให้ฮานาโกะนะครับผมขอร้องเกมอย่าหลุด rate ได้โปรดละจริงๆตรงนี้มันต้องจบแล้วเว้ยถ้ามันให้มาจบในรอบ
ミレニアム学
multi ฟรีนี่คือกูขอบคุณมึงมากเลย
怪我をされた方はいらっしゃい
ขอร้องอย่าหลุด rate ได้โปรดละ
ミレニアム学園。
ใช่ทีเถอะ ได้โปรด
説明や解説が
ขอร้องนะได้โปรดได้โปรด
I don't know what this is, but it's kind of hot.
อ้ายมันมาแล้วเว้ยว้าว เอาเรื่อง ให้มันได้ยินดิวะ โว้ย โอ้โหคลิปที่แล้วก็ทำกูแบบ ลุ้นไปตั้ง2ทีแล้วกูก็เสียดายเสียดายมันมา yes ในคลิปนี้มันมาเว้ยได้ทั้งคู่แล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งอุยโคตรเก่ง วู้ฮู้ yeah โอ้ โล่งโล่งเลย อันนี้คือแบบโล่ง เฮ้ยไม่มีอะไรโล่งกว่านี้แล้วนะครับผม ก็ยังดีก็ถือว่ายังดีนะครับ ในคลิปนี้ไม่เสียเพชรเลยสักเพชรหนึ่งนะครับ เอา multi ฟรีที่ผมเก็บมาตั้งตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยมาเปิดไอ้คลิปนี้แล้วคือจบเลย ขอบคุณมาก โอ้ย โล่งมากไม่มีอะไรโล่งกว่านี้แล้วนะครับผม โอ้โห
怪我をされた方はいらっしゃい。
ขอบคุณเกมในที่สุดก็ให้ผมสักทีหนึ่ง
ゲヘナ学園旧
โอ้ยแม่งเอ้ยกูปาดเหงื่อเอาแบบปาดเหงื่อเอาปาดเหงื่อเอา
黒見セリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
โอ้โหนั่งลุ้นแบบนั่งลุ้นจริงๆนะเว้ย
真面目にやってよね。
อันนี้ไม่ชัวร์ไงว่ามันทำอะไรได้นะครับผมแต่เปิดไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ multi ที่2นะครับผม โอเค ถ้าบินมาคนเดียวอย่างเงี้ยคุณลินถือว่าโคตร very good เลยนะครับผมมา
はい。
เย้ เอาเรื่อง โอ้โห เชีย เซโน โอ้โห ไม่ได้เห็นนานเซนโอครับผมสวัสดี โอ้ ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนาน มา โอ้โห ได้แบบได้ง่ายจังอะ อยู่ๆเซนโอโผล่อย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วนะครับผม โอ้โห เซนโอมาเฉย บาดอก อนาคต ECA ตอน 9 ปีเว้ยแล้วแม่งโคตรเก่งตัวนี้นะครับผม เฮ้ย วันนี้มันมากับดวง เชี่ย โอ้ my fake ปะเนี่ยอันนี้แหละใช่เลยนะครับผม fake นี้ ไม่ได้ยากบอกแล้ว it's easy bro it's not hard มันไม่ได้ยาก ได้ง่ายโคตรตอนแรกไม่คิดว่าจะได้เลยนะแบบผมก็คิดว่าแบบกูเกลือชัวร์เลยแม่งเงยตู้นี้แต่แบบอยู่ๆก็ให้ซะงั้นโอเค โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโกฟีดสวัสดีครับเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ หรือว่าที่ออกโกฟีดเพราะผมตั้งวอลเปเปอร์รูปเขามันเลยออกให้กูถามจริงปะเนี่ย เฮ้ยดวงดีจริง โอเคมา multi แรกนะครับผมท่านผู้ชม ไป ถามว่า support ก็เป็น support ที่ดีตัวหนึ่งนะเป็นตัวละคร support ที่ดีอ่ะมันไม่ได้แย่นะครับผมที่อ่านมาทั้งหมดเนาะ multi ที่2เนาะ ถ้าหลุด rate ก็แบบก็คิดหนักอีกว่าจะเปิดดีไหมคือเอาจริงๆนะ ไม่อยากให้หลุดเว้ยอยากจะมาลองใช้ให้ท่านผู้ชมดูไงว่ามันควรค่ากับการเปิดหามากขนาดไหนนะครับผม เอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ข้ามได้ข้ามนะครับเพราะว่าไปเปิดหาตัวละครแบบ เฉพาะทางไม่ใช่ดิตัวละครที่สามารถทำหน้าที่นั้นได้ดีจริงๆอ่ะแบบเป็นแท้งคือแท้งจ๋าๆเลยตัวละครทำได้แบบจ๋าๆไปเลยแต่ตัวเนี้ยมันแบบ มันกว่าจะทำให้ skill มันติดเงื่อนไขครบจนครบเนี่ยมันยากเว้ยใช่นะครับผมอ่ะ multi ที่3นะครับผมไป อย่าหลุดเลทนะขอร้องอย่าหลุดเลทเลย มาแล้วแม่งเอ้ยศิลาทองมาแต่ไกล เนฟชีสนะครับผมหลุดเลทซะได้กูแม่งเอ้ย เอาแล้วกูเสียเงินกูเสียเพชรเยอะแล้วจังหวะนี้ ก็เปิดกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม multi ที่4นะฮะ เอ้ยเอาจริงๆไม่อยากให้หลุดอ่ะ ก็ตัวละครมันไม่น่าค่อยไม่ค่อยเปิดหน้าเปิดหาเท่าไหร่อ่ะดี 5นะครับผม multi ที่5เนาะ ยังโอ้โหและลึก และไม่ใช่อะไรคือลึกลึกจัดๆเลยจังหวะนี้ multi ที่6นะครับผม โอเค โอ้ยแม่งเอ้ยแพงเหลือเกินนะครับตัว6 multi เลยเหรอ แม่งเสียเยอะกว่าที่คิดไว้อะเอาจริงๆนะคือถ้าเสียน้อยกว่านี้น่าจะดีมากเลยแต่เพราะว่าเพชรแม่งกำลังจะหมดแล้วเนี่ย ไป multi แรกนะครับผมท่านผู้ชมลุย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีลุ้นนะมีลุ้นนะมีลุ้นอยู่ นี่ไง มาดิบอกแล้ววันนี้มากับดวง
私が
เสร็จซีรีส์แล้วจบเลย จบเลยนะ
の支援も
จบเลยนะผมเชื่อเลยว่าจบเลยเสร็จซีรีส์แล้วจบเลย
このスパ
Nice.
โอ้โห โอ้โห เป็นไง What I'm telling กูบอกว่าอะไรวันนี้กูมากับดวงถ้าของฟรีมันจะให้ผมดีขนาดนั้นนะตู้กาชามันไม่ทำให้ผมได้ของแย่หรอกเนี่ยมันก็ได้มันก็ให้ผมจริงๆโอ้โห แม่งวันนี้วันของผมว่ะของฟรีก็ให้กูตู้กาชาก็ให้กูจบแบบ happy ending นะครับผมในคลิปนี้เฮ้ย มันไม่ได้ยากนี่แหละวันของผมกูขอกูได้แค่นั้นแหละเกมทำให้กูเกลือมาบ่อยแล้วกูขอ happy วันนี้วันหนึ่งก็ดีเถอะแม่งเอ้ยสุดยอดว่ะ ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆนะครับผมได้มาอย่างที่ผมคิดไว้เลยในคลิปนี้ถ้าของฟรีมันจะให้ผมดีขนาดนั้นนะตู้กาชามันไม่ทำให้ผมผิดหวังหรอกนะครับผม เหลือเพชรอีก 3,000 เพชรเอาไปเปิดวิสไปเปิดหาวิสกันสักหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็มีเพชรเหลือแล้วอ่ะ คราวที่แล้วก็รอบไปตั้ง 20,000 กว่าเพชรรอบไปเยอะย่อไปโคตรเยอะเลยอ่ะเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วเปิดหาวิสสักนิดนึงละกันนะครับผมแถมไปเลยอ่ะ ไม่ได้หวังอะไรนะไม่ต้องออกเลยก็ได้ นั่นแหละ ตู้นี้แม่งเกลือ ตู้โคตรเกลือเลยตู้เนี้ย
え
ลุงอ่ะ
え
โอ้ โห เฮ้ย เดี๋ยว ถามจริง วันนี้ผมมากับดวงเหรอ เฮ้ย มึงอย่าหลุดเลทนะ วิทย์แล้วจบเลยนะ
ええ。
หยุด แม่งเอ้ยนิดเดียวอีกนิดนึงอ่ะมันอีกนิดนึงอ่ะท่านผู้ชม นิดเดียวจริงๆมันแบบแค่นี้อ่ะมันแค่นี้เลยจริงๆเว้ย แบบ นิดนึงอ่ะทำไมมันไม่ได้วะฮะอีกนิดนึงอ่ะเนี่ยยุนยุนปีใหม่ใช่ถูกตัวเว้ยแต่มันเป็นตัวเก่า มันคือตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่ ถ้าเป็นยุนยุนตัวใหม่อ่ะยังโอเคแต่นี่ตัวเก่าโอ้ย จะดีใจแล้วนะเห็นรูปมายุนยุนดีใจมากเห็นอาร์ตมาปีใหม่ใช่เลยแต่มันตัวเก่ากูจบเลยโอ้โหแม่งเอ้ย แต่วันนี้ก็มากับดวงจริงนะเว้ยแม่งดวงดีจังวะเดี๋ยวก่อนวันนี้วันอะไรวะเนี่ย โอ้โห อีกตัวหนึ่งนะครับผม นั่นแหละเคสสุดเลดโอเคจบอันนี้จบแล้ว แต่ผมยังไม่มีไงใช่ ยังไม่มีหรอวะเดี๋ยวก่อนทำไมผมจะไม่เห็นได้แล้วผมยังไม่เคยมี ผมไอ้ถามจริง นี่กูยังไม่เคยมีคิดเมดหรอวะ ฮะ for real ทำไมผมจำได้ว่าผมเคยมีแล้วว่าทำมันไม่ได้ความทรงจำผมมันเหมือนผมเคยเปิดได้เธอมาเอ้าได้ตัวใหม่มาก็ถือว่าดี วันนี้มันมากับดวงบอกแล้วไม่อะไรวะเนี่ยวันนี้ เฮ้ย ดวงดีมันก็ดวงดีเกินไปวะแม่งก่อนอื่นเรามาจัดการตู้ตั๋วกันก่อนเลยนะกันนะครับผมตั๋วฟรีก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำ quest ประจำวันแล้วมันจะได้ทีละตั๋วเนาะผมมี10ตั๋ว อีกอย่างหนึ่งคือตู้ตั๋วเนี่ยมันไม่ได้การันตี SSR นะครับผมก็มีสิทธิ์เกลือสูงมากเลยดังนั้น ถ้า ไม่รู้สิว่าวันนี้ดวงผมอาจจะแย่ก็ได้ผมอาจจะไม่ได้ดวงดีก็ได้ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าตู้ตั๋วเนี่ยจะให้อะไรผมบ้างนะครับผมไปตู้ตั๋วปกติแรกนะครับผมลุย
何？
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ย What ถามจริง นี่กูเห็นเหี้ยอะไรอยู่ เฮ้ย What ถามจริง เนี่ยคือ ตู้ตั๋วเนี่ยมันไม่มีการันตีเหี้ยอะไรเลยโอกาสแตก SSR แม่งโคตรน้อยและกูยังจะได้อีกเหรอและมันคือได้การันตีชัวร์ด้วยไง เฮ้ย โอ้โห ทำไมอยู่ๆผมก็กลายเป็นคนที่ดวงดีวะฮะ ตู้รีบินเน่ยังดวงดีไม่พออีกเหรอ มาเอาโกคูแบ็กโลเซให้กูเพิ่ม โอ้โห เชี่ย ดวงช่วงนี้ผมติดบั๊กมากดวงกูดีเกินโอ้โห โคตรอะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆมิติโลเซมันมาจากไหน ไม่ โอ้โห กูเครียดเลยไปต่อไม่ถูกเลยงานนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมอยู่ๆดวงกูมันดีอะ ฮะ โอ้โห ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเพชรสักเม็ด กูแบบได้แบบง่ายๆไม่ต้องเสียเพชรสักเม็ดโอ้โห อุตส่าห์ไปเติมแพ็คเพชรมาเพื่อทำให้จะเปิด3 multi คือตั้งใจแรกเลยคือผมจะเปิด3 multi ในคลิปนี้ไว้ผมก็เลยไปเติมแพ็คเพชรมาแพ็คหนึ่งนะครับผมก็แบบ สุดท้ายกูจะไม่ได้ใช้จริงๆเหรอ คือเกมอยากให้กูเก็บเพชรมากขนาดนั้นเลยเหรอแต่กูก็อยากเปิดอยู่ดีไงแต่แบบโอ้โห อ่ะเรื่องจะเปิดไม่เปิดไว้ทีหลังก่อนเราไปรับตัวโกคูแบ็กโลเซเข้าให้ดีก่อนเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห เชี่ย ถามจริงนะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงได้ง่ายไปเปล่า ผมเห็นคนอื่นเปิดอะแม่งเกลือกันยับเลยนะเว้ยและเนี่ยผมของฟรีตั๋วฟรีแจกฟรีและกูได้ฟรีด้วยโอ้โหแม่งอยู่ไหนโกคูแบ็กโลเซ่ where are you นี่ แม่งโคตรอะไรวะ เชี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองแล้วว่ากูดวงดีขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณมากโดคังกูขอบคุณมากจริงๆโอ้โห อะไรวะ
ええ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 。
ไปโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ เฮ้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้น เฮ้ยมึงเอาจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย เกม เดี๋ยว มึงเอาจริงไหม มึงซีเรียสปะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย ตัวเดียวยังพอว่ามึงให้กูถึงสอง อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียงกูหายไปแล้วเนี่ยฮัลโหลเกม what เฮ้ย มึงให้กูถึงสอง เดี๋ยวอะไรวะ เชี่ยคลิปนี้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น โอ้โห เชี่ยถ้ากูจะดวงดีขนาดนี้มันบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยนี่ของฟรี ของฟรีมึงให้กูสองตัว เฮ้ย มึงบ้าเปล่า โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีการันตีใช่ตู้ตั๋วฟรีมันไม่มีการันตี มึงให้กูถึง2อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย แคปอย่างนี้กูต้องแคปรูปเลย ไอ้เหี้ยแม่งมันอะไรวะแม่งหาจับตาดูได้ยากมาก เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยดวงกูติดบั๊กปะเนี่ยติดบั๊กของแท้เนี่ยแบบ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อะไรวะ multi แรกนะครับผม ไป ทองออกเลยและขึ้น wishlist จะดีใจมาก ได้ไหมได้หรือเปล่า ทองหน่อยขอร้องไม่อยากเกลือแล้วเกลือมา2คลิปติดแล้วนะได้โปรดละ โอ้โห เอาอะไรอีกแล้วนิเกะมึงเล่นกูอีกแล้ว ม่วงมาแต่ไกล ไม่มี fake ไม่มี fake เลยแสงสีทองไม่มีเลยโอ้โหสองลูก สองม่วง
よろしく
โอ้โห
何でもソルジャー。ソルジャー。
ถามจริง
よろしくお願い。
นี่กูยังเกลืออีกเหรอ
何でも。おっしゃ
นี่กูจะเกลืออีกเหรอ
さてさて、元気いっぱい
กูเกลือมาเยอะแล้วนะยังจะให้กูเกลือเพิ่มอีกเหรอ ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผม มาหน่อยได้โปรดละจริงๆ ขอร้องอีเล็กออกให้หน่อย ต้องมาแล้ว ทองนะได้โปรดละ ทองเหอะจริงๆ โอเคมาลุ้นกันนะครับว่าใช่มิสลินหรือเปล่านะครับผม ขอร้องใช่และจะดีใจมากจะได้เอาไปใช้คู่กับโดโรธีแล้วก็โมเดเนียเว้ย แล้วจะโคตรแรงเลยตัวแรกเลยเหรอ โอ้โหหลุด rate ไอซันโอ้ย
私のこといじめないで。
เวสตี้โอ้ย
私だってどうなるかわからないから。
เครียดเลยแม่งเอ้ย หลุด rate ซะได้นะครับผมแม่งอะไรวะอุตส่าห์ได้ทองถึงกูกับหลุด rate ซะงั้น
よろしくよろしく。量産型、量産型。武装艇ご命令。よろしくお願いいたします。
หมดคำจะพูดวะ หลุด rate เหรอวะแม่งแต่นานๆทีก็หลุด rate ทีหนึ่งนะนิเกะแม่งก็ปกติแม่งจะไม่ได้อะไรเลยไงผมจะเกลือบ่อยมากเลยนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมไปกันต่อที่ multi สุดท้ายนะครับ multi ที่3เนาะในคลิปนี้ ขอได้ไหม ได้โปรดละจริงๆ โมเดเนียของผมจะได้ยิงแรงๆได้โปรดออกให้หน่อย ขอร้อง 2% ผมเชื่อมั่นว่า 2% มันออกให้ผมได้เว้ยจริงๆ ทองนะ เรียบร้อยนะฮะเกลือจบ เอ้ยเอาอีกแล้วไม่เคย สรุปนะครับนิเกะกูเกลือ3คลิปติดเลยทั้งไพรเวซี่ชุดเมดเอดแล้วก็ นั่นแหละอิเล็ก
苦痛と快楽は紙一重なのよ。
ตั๋วทองมีนะแต่ไม่อยากใช้ไงคือผมจะเก็บตั๋วทองตรงนี้ไว้เนี่ยไปแลกตัวละครพิวกิมจะดีสักกว่านะครับผมก็เลยยังไม่อยากใช้อะเนาะ
ゆっくりご覧ください、指揮官。
แต่มันคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่าแน่นอนอะถ้าจะแลกอีเล็กอะเพราะว่า ผมมองว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมติด tier list triple S แน่นอนเว้ยยังไงยังไงตัวเนี้ยก็ triple S ใน tier list ปัจจุบันณตอนนี้เลยนะเว้ยผมมองอนาคตเลยว่าแม่งยังใช้ได้ยาวอะตอนนี้แต่แบบ ไม่อยากใช้ตั๋วทองอะดิตั๋วทองคืออยากเก็บไว้ใช้พิวกิมนะครับผมก็ อ่ะงั้นมีเพชรเหลือเอาไปอีก multi หนึ่งแล้วกันแต่ก็เหลือแล้วนะครับผมอ่ะแถมให้อีก multi สุดท้ายนะเพราะว่าผมอยากเอาจริงอยากเก็บเพชรตัวเนี้ยไว้ใช้กับตู้ multi ตู้หน้าของตัวละครหน้าดีกว่าแต่แบบมันคนไม่อยากได้อ่ะก็ใช้ไปเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ ขอร้อง multi สุดท้ายแล้วอีเล็กออกให้หน่อยได้โปรดละ please come on ทองทองนะ ได้โปรดละทองทีเถอะ No! เอ้ย เอาจริงปะเนี่ย นี่เก นี่กูจะเกลือทั้งเดือนจริงๆเหรอ Are you kidding me นี่คือทั้งเดือนกูจะเกลือเกมนี้เกตตลอดเลยเหรอ ไม่คิดจะให้อะไรกูเลยเหรอ โอ้โห เป้า fake เอามี fake เอาเรือเอามี fake ดีกว่าเอามา อยู่ๆก็มี fake เอาลุ้นกันเอาใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
量産型だけど。
เอามาดิอยู่ๆก็แตกทองเฉย
武装点検完了。
มิสลิสขึ้นและใช่เลยนะ
ソルジャーイーグル参戦します。
ใช่ไหมมิสลิสมาใช่เปล่า เออ
こんな本気
โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
ですよ。
โอ้โห เพชรหมดไอดีตัวลุงหมดไอดีไม่มีเหลืออะไรเหลือแล้วนะครับผมหลังจากนี้ผมจะฟาร์มเพชรยังไงดีเนี่ยแม่งคือกูหมดทรัพยากรในการเปิดกาชาแล้วล่ะตอนนี้แต่แบบได้มาคุ้มแน่นอนบอกเลยว่าติด meta triple S ชัวร์ๆ tier list ยังไงก็ triple S นะครับผมตอนนี้แบบโอเคคุ้มแล้วกูอันนี้กู happy แล้ว เฮ้ย โอ้ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มานะขอบคุณมาก
皆様、武装
ขอบคุณมากที่ยัง
ソルジャーイ
หลุด rate ฮะไม่ใช่หลุด rate สิยัง fake เอาให้
よろしくお願い、ご命令ください。
โอ้โห โอเค อ่ะ multi ที่9แล้วโอ้โหนี่ผ่านมาครึ่งทางผ่านมาครึ่งทางกับความเกลือ โอ้โห
Wow!
มาโฮมาเละจบเลยขอเลยโฮมาเละมาจบเลยจบเลย9 multi เนี่ยเยอะแล้วไม่อยากเสียเพชรแล้วเข้าใจไหมคือมาที่ multi ที่9แล้วจบเลยจะขอบคุณมากนะโฮมาเละตัวแรกแล้วจบเลยมาลุ้นกันนะครับ Yes โอ้ ถามว่าคุ้มไหมในคลิปนี้ มองว่าคุ้มนะ
気で楽しんじゃおうっと。
ดีดีดีได้สักทีหนึ่งโอ้โห มองว่าคุ้ม9 multi ได้2ตัวนะครับผม ยุยปิ้นมาจากตั๋วฟรีซึ่งผมไม่เสียเพชรก็ถือว่า โอเค โฮมาเล่มาใน multi ที่9ก็ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยน้อยเกินไปอยู่ในระดับที่ average นะครับผมก็ ผมยอมรับได้ไม่เป็นไร9 multi ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมค่าตัวดีนะครับผมราคาประมาณนี้กูโอเคเว้ยก็มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม อยากได้ Darkness อะจริงๆกูขอ Darkness หน่อย please
Nice.
มา
素晴らしい
ละ
の持ち主。
อันนี้มาแล้วแล้วลุ้นกันว่าใช่ไหมตัวที่สอง มี ลุ้งเดียวไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ออกลุ้นกันว่าใครนะครับผม Darkness Darkness
このスバ。
Darkness จบเนี่ย เอาว่ะ เยี่ยมโอ้โหขอบคุณมากเกมแม่งเอ้ยไม่ได้ยินวะโอ้โห ไม่ได้ตึงอ่ะกูบอกเลยว่าวันนี้มากับดวงโถ นึกว่าจะเกลือซะแล้วไม่ใช่ multi เมื่อกี้ทำกูหลอน <laughs> เมื่อกี้ทำกูหลอนจริงแบบ multi เมื่อกี้แบบโล่งอ่ะมันล้างอ่ะ แต่ multi นี้ใช้ได้ไม่แย่เลยโอเค แต่ทีนี้ทีมเท่าทีของผมเนี่ยก็น่า จะเก่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ามีตัวละครแท้งมาเพิ่มเติมเนาะ ได้ใช้งานแน่นอนนะครับ Darkness Valentine